ยกมาช่องนี้ แล้วจะสวนกลับแล้วครับนัดด้านในแม่ฝนเหมือนจะเริ่มหนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆครับ อาทิตย์จ่ายขึ้นมาตรงกลางนัดด้านในพยายามจะหลอกยิงเข้าซ้ายแล้วปั่นมาชันแล้วโอ้โหนี่เลยครับบอลมัน ฉลับครับหักข้อเข้าซ้ายแล้วนัดด้านในครับประตูขึ้นนำเป็นทางด้านของกัปตันทีมครับนัดด้านในครับ ยิงนี่ครับดูรีเพลย์ภาพช้าครับนี่ครับโยกตัดเข้าใน ยิงด้วยขวาครับ บอลไปฉลับทางด้านของริพานนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับเข้าซ้ายแล้วยิงยัดเข้ามานี่ครับบอลไปฉลับทางด้านของริพาน โอ้ตอนนี้ฝนครับฝนเริ่มหนาเม็ดมาแล้วครับที่โรงเรียนสุศักดิ์มนตรีครับ 3,000 กว่าท่านแล้วครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยครับบิ๊กแมตช์ในวันนี้มาอีกครั้งครับบางเขนไหลมาพาเข้ากรอบยิงโอ้โห มาไวครับประตูตีเสมอของบางเขนครับเป็นหมายเลข13ครับอาภิชัยครับโอ้โหอย่างที่ ดูรีเพย์ภาพช้านี่ครับแต่หนึ่งจังหวะแล้ว เข้าขวากดเต็มข้อเลยครับ1-1แล้วครับ ใครจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย บางบานรออยู่แล้วครับในรอบ8ทีมบางบานก็นั่งชมเกมของคู่นี้อยู่แล้วครับเพิ่งจะแข่งจบไปนะครับมาอีกครั้งครับสวนขึ้นมาครับทางด้านของอิสลามวิไลแห่งประเทศไทยจ่ายตัดมาตรงกลางแตะมา แล้วยิงอีกครั้งโอ้โหชนคานครับ นี่วางเท้าเน้นๆเลยครับ ยังได้เป็นบอลเตะมุมธงของ อิสลามวิไลแห่งประเทศไทยครับมาคู่นี้นี่เล่นท่ามกลางสายฝนเลยครับยิงมาโอ้โหสุดสวยเลยครับ ขึ้นนำ2-1ครับเป็นคนนี้ครับอาทิตย์เสวิเศษครับพลิกแซงอีกครั้งครับดูภาพช้านี่ครับ ปั่นมาน้ำหนักพอดีพอดีเลยครับ นี่ครับปั่นด้วยขวาครับ พุ่งปั่นแล้วครับไม่ถึงครับ นำ2-1ครับอาทิตย์ 16 นาฬิกาครับประชารัฐ หลังจากนี้นักกีฬาอาจจะต้องระวังครับสภาพสนามเหมือนจะ ลื่นและจะแฉะขึ้นเรื่อยๆครับ มาอีกครั้งครับสวนขึ้นมาครับจากด้านของบางเขนพลิกได้แล้วเอาเลยครับประตูออกมาไกลยิงเรียบร้อยครับโอ้โห2-2ครับพลิกได้แล้วยิงสวนเข้าไปเลยครับ เสมอนะครับทางด้านของบางเขนครับเป็นทางด้านของจิตติพัฒน์สุขสวัยครับแล้วครับ2-2ครับ นี่ครับพลิกหลบแล้วเสาตัวพยายามจะออกมาปิดมุมไวครับ เลือกยิงยัดไปเสาแรกครับนี่ครับบรรจงแปรยัดไปเสาแรกน้ำหนักทิศทางพอดีพอดีครับ 2-2ครับเลยครับกำแพงจะไปยืนเยอะก็ไม่ได้แล้วยิงมาฉลับโอ้โหเรียบร้อยนี่นะครับบอลแบบนี้นะครับ ฉลับครับ เอาเลยครับเป็นราชบางเขนครับพลิกขึ้นนำแล้วครับ3-2ครับ ได้ประตู นี่ครับดูภาพช้าครับบอลฉลับกำแพงครับ นี่ครับฉลับประตูก็ไปไม่ทันครับ เดี๋ยวต้องดูว่าคู่ต่อไป ฝ่ายจัดหรือว่าคณะกรรมการผู้ตัดสินจะ ให้เล่นต่อไหมครับแต่ดูแล้วอาจจะยากอาจจะต้องพักสักแป๊บหนึ่งหรือเปล่านะครับ มันยังขังอยู่ครับ พลิกมาจังหวะนี้ได้ไหมครับ อิสลามแห่งประเทศไทย ประตูตีเสมอเอ้าแล้วยิงโอ้โหไม่ได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห รับได้ครับ อ้าวแล้วยังไงครับ แล้วเป็น จุดโทษหรือเปล่าครับ เอาอีกคนหนึ่งลงมาครับ เดี๋ยวดูภาพช้าว่าจังหวะไหนครับโอ้โหนี่เลยครับ เหมือนจะมีจังหวะไป มีศอกทางด้านไปทำฟาวล์ทางด้านของหมายเลข 3ครับ ดูภาพช้าอีกครั้งครับดูว่าผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะไหนครับนี่ครับเหมือนจะเป็นจังหวะนี้หรือเปล่าครับ เหมือนพยายามจะกางแขนกันนะครับแล้วเข้าเสมอครับเรียบร้อยครับ3-3ครับเป็นหมายเลข15ครับธีระเดชแล้ว ผู้ตัดสินเป่าลูกหวีดหมดเวลาเลยครับโอ้โหครับสุดมันดราม่า เป็นบางเขนครับยิงก่อนครับ เตชินครับโอ้โหยิงออกไปเองครับเตชิน น้ำหนักผิดไปเยอะเลยครับ เข้าจะได้เปรียบขึ้นนำครับ ธีระเดช ไปโอ้โหพุ่งกันไปคนละทางครับสถานการณ์ตอนนี้ คนแรกอิสลามวิทยาลัยได้เปรียบแล้วนะครับ ธีทัศน์นะครับ โอ้ไปกันคนละทางครับเอาละครับสกอร์รวมมาเสมอแต่ว่าคนที่2ของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยยังไม่ได้ยิงครับจาก 1,400 กว่าท่านครับดูครับคนที่2ครับอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย นัดดนัยครับดวลกับอภิโชติ ยิงโอ้โหไปกันคนละทางครับบอลน้ำหนักไม่แรงครับ สกอร์ได้เปรียบแล้วครับยิง2คนยังไม่พลาดเลยครับก่อนครับคนที่3ครับริพาน ยิงไม่พลาดครับบอลนี่พุ่งเสียบมุมเข้าไปเลยครับ ต่อไปเป็นคนที่3นี่ครับพยายามกระตุ้นอภิโชติจะเซฟได้ไหมครับ ยิงโอ้โห3คนยิงไปมุมดีจริงๆแล้วเป็นทางด้านของอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับยักษ์เขียวจากฝั่งธนเอาชนะ จุดโทษทางด้านราชวิบางเขนสิงห์ร้ายจากบางเขนไปได้สุดมันเลยครับ5 ประตูต่อ 6 ประตูต่อ 5ครับในเกมเสมอกันอยู่3 ประตูต่อ 3ครับ